สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะฮะแล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผม อ่ะแล้ววันนี้ก็มาอยู่กับเมนู ตำขนมจีนนะครับผมตอนแรกจะยำขนมจีนแล้วปลาทูไม่มีนะครับผม อ่ะเสียงจักจั่นดังไปหน่อยต้องขออภัยด้วยนะฮะ นี่อันนี้ตะโกนพูดเลยนะฮะ <laughs> แข่งกับเสียงจักจั่นนะครับผม เสียงดังมากๆนะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าก่อนไปรับชมคลิปนะขอคนละ1ไลค์กันแล้วกันนะฮะเหมือนเดิมนะฮะไม่ต้องกด2ครั้งนะเกรงใจนะครับผมกดครั้งเดียวก็พอนะครับผม มาเรามากินตำขนมจีนของเราดีกว่าไม่ต้องชิมฮะตำบ่อย นะฮะอร่อยอยู่แล้วนะฮะ มาเลย นี่ยังไม่ได้ชิมจริงๆนะฮะ นี่ อร่อยจริง ฟังเสียงจักจั่นไปก่อนนะฮะ โอ้เสียงจักจั่นนี่ร้องดังดีจริงนะฮะ รอบทิศไปหมดตอนนี้ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะฮะ มิสเตอร์เกมเขาเลยชวนไปจับอึ่งบ้านเขานะฮะ ผมถามอึ่งอะไรจะออกทุกวันเขาบอกอึ่งในร่มนะครับ อึ่งที่อยู่ในร่มอึ่งอะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> แบบ ตำขนมจีนแบบอร่อยจริง แซ่บมากๆตำขนมจีนวันนี้ เผ็ดนะฮะ อืม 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 อ่ะ โอ้อร่อย อ่ะ อืม กินได้ไหมฮะจั๊กจั่นเนี่ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อ รู้สึกไม่พอ เดี๋ยวผมต้องไปจัดอีกครกแล้วผมว่า <laughs> โอ้ พักไปแป๊บเดียว ความเผ็ดเริ่มมานะฮะ ใช้พริกแห้งนะครับผม อร่อยมากๆ เนี่ย เวลาถ้าผมตำแบบเท่าเดิมเหมือนที่ผมกินทุกวันนะฮะ รสชาติจะไม่เปลี่ยนเลย รสชาติจะเหมือนเดิมตลอดนะฮะ เอาเป็นว่า ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากติดตามให้ด้วยนะฮะ และสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ